僕、嫌いなやつ。痛くするよ。ピシード。
ห่างหายกันไปนานนะห่างหายกันไปนาน กับ Zenless Zone Zero แล้วตอนนี้ก็เป็น patch 2.2 แล้วด้วยนะครับเพิ่งอัปเดตมาวันนี้เลยนะ วันพฤหัสแปลกใจเหมือนกันปกติจะอัพวันพุธสำหรับ patch 2.2 เนี่ยแล้วก็แน่นอนนะว่า เรามีตู้ต้องเปิดนะครับ <laughs> และนี่คือตู้ที่เราจะเปิดนะน้ำตาชโลมบุปผา Seed นั่นเองมาดูกันที่ว่าตอนนี้เพชรเรามีทั้งหมดกี่โลนะครับ ในเพชรเนี่ยเราเรียกว่าเพชรแล้วกันนะ271โลแล้วก็บวกกับอีก38เทปลุงนะฮะเป็นเท่าไหร่ เครื่องคิดเลขดิ309โลนะฮะ ตีกลมๆก็310ไป310โลกับ ตัวละคร2ตัวใน1แพท คิดว่าได้ไหมไม่ยากนะผมว่าถามว่าทำไมไม่ยาก นี่เดี๋ยวโชว์ นี่ไงเพราะว่าตู้นี้ผมมีการันตีหน้าตู้ว่ะ <laughs> เพราะว่าตู้ที่แล้วออกเป็นโซเยอร์11มาครั้งสุดท้ายนะฮะ ตอนที่ผมเปิดอาจารย์ นี่ไงเปิดอาจารย์ไปแล้วก็กดต่อเล่นอีกสักนิดนึงปรากฏว่าทองออกนะฮะแต่เป็นโซเยอร์11หลุดเลทแล้วเพราะฉะนั้น ตู้นี้เราจะมีการันตีหน้าตู้นะครับได้ 100% แน่นอนอยู่ที่ว่าจะออกมาเร็วแค่ไหนนะ แล้วก็ไอ้แบตเตอรี่นี่อย่าไปใส่ใจนะทำไมมันล้นมาขนาดนี้ ผมเก็บไว้ฟาร์ม ให้กับ Seed ไงผมเก็บไว้ฟาร์มให้ Seed รอ Seed เข้ามาทีเดียวแล้วฟาร์มเลย ไปะ เรามาเปิดตรงนี้ดีกว่านี่ที่เสี่ยง CMC ฮะปกติ จะเปิดหน้าฮาวตรงนี้แหละ ทำเลดีนะ เราสามารถแลกเศษได้เท่าไหร่เนี่ยรอบนี้ เราสามารถแลกเศษได้ตั้ง14โลนะแต่ก็คงไม่จำเป็นต้องใช้ปะเรามีเพชรเยอะอยู่ มาเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้มีอยู่ในตู้75โลนะครับ แสดงว่าในตู้ตอนนี้ผมเปิดไป15ครั้งละเพราะฉะนั้นต่อไปก็จะเป็น25ครั้งครับผม25โล ไปเลย รวดเร็วหน่อยนะวันนี้ ยังไม่มาครับ เอาเท่าไหร่ก็ได้จริงๆปะ สัก90ไปเลยเพราะว่ายังไงก็ได้อยู่แล้วมีการันตีไม่แคร์ว่ะ <laughs> เฮ้ยถึงพูดอย่างนี้ผมก็ยังจะเก็บเพชรไปเปิดออฟฟี่อยู่นะ ออฟฟี่แล้วก็จะเปิดฮะ แถม patch หน้าก็มี ตัวใหม่อีกตั้ง2ตัวเนี่ยเป็นแอนเอ้ยเป็นบิลลี่เว้ย โอเค เป็น ไม่ใช่ตัวละเพิ่ม rate หน้าตู้ด้วยอยู่แต่อยู่ในทีมเดียวกัน คงไม่มีเนโกมาตะมาหรอกเนาะ <laughs> จะไปมีได้ยังไงอ่ะถ้าเกิดมีผมลบเกมทิ้งอ่ะเอา แล้วผมทำจริงด้วยเพราะผมมีการันตีหน้าตู้ มันไม่ควรจะเป็นเนโกมาตะหรือ ตัวหลุดเรทนะเว้ย35 โลไป35 โลยังไม่มาครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะรอบนี้เรามีการันตี เปิดชิวๆไป
よろしくね。
นี่ไงเป็นนิโคว่ะ
プロキシ。
ได้เศษมาแลกโลเพิ่มอีก โลหนึ่งเนี่ย งั้นขอข้ามเลยแล้วกันแรง A ออกละ เรียบร้อยนี่20 อันแลกได้1โล ต่อไป45 โล ยังไม่มา แรง A 2 ตัวครับผม นิโคกับแอนบี้หรือเปล่าอุ้ย เป็นอันดา W Engine ของพอลคร่านะ มีแล้วเนี่ย เอาไปขัดจนเต็มแล้วมั้ง เยอะเกิน มาไงก็ไม่รู้ เป็นตัวละครแรง A ก็ไม่ได้นะมันจะได้เศษเพิ่ม อีกตัวเป็นอะไรครับแรง A
ジャトヤの従業員アンビ、準備完了。
เป็นแอนบี้ เรียบร้อยฮะ ได้เศษมาแลกอีกโลหนึ่ง นี่ไง แลกอีกโลหนึ่งเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้45โลเนาะเมื่อกี้ต่อไปก็55ครับ เริ่มเข้าเพชรแล้วนะแต่ว่าเรายังมีอีก8อันก็ใช้เพชรไม่เยอะไป55โล ก็ยังไม่มานะครับ <laughs> เปิดถูกตู้ไหมเนี่ยโอ้โหแรง A มีตัวเดียว ในฐานะที่แรง A มีตัวเดียวผมขออนุญาตข้าม นิโคโอเคไม่แย่ฮะ โอเค65ต่อไป เข้าเพชรล้วนๆแล้วนะตอนนี้ไม่เหลือ ตัวลุงละเพราะฉะนั้น65โลครับ เริ่มเข้าเพชรเข้าเนื้อกันแล้วว่ะ ยังไม่มา เห็นมีการันตีหน้าตู้ก็เลยจะเอาเยอะๆหน่อยละสิ ข้ามเลยแล้วกันไป นิโคอีกแล้วฮะ75โลนี่ต้องใกล้มาแล้วนะ75โล ไป ขอ2ตัวได้ไหม ไหนๆก็ไหนๆละโอ้โหยังไม่มาว่ะ <laughs> เอาสุดเอาสุดจริงแสดงว่า80โลขึ้นแล้วเนี่ยโอ้โห ขอข้ามเลยฮะ เห็นมีการันตีหน้าตู้หน่อยไม่ได้เอาลึกเลยนะ ป่ะเพราะฉะนั้นก็ มาละรอบนี้แต่ว่าจะมากี่ตัวผมขอ2ตัวได้ไหม ออกทางโลภมากแล้วตอนนี้ <laughs> เอ้ยมาแล้ว2ตัวไปนะ2ตัวโชว์ไปหน่อย <laughs> ตัวเดียว ปกติตามเลท มันก็ตัวเดียวงี้แหละ ไม่ต้องลุ้นเลยว่าเป็นตัวอะไรมีการันตี ขออัญเชิญ Seed และ Seed Senior ของเราโอ้ยยังก่อน
任務が終わったら打ち上げだよね。
โซคาคุฮะ โซคาคุก็เต็มแล้วมั้ง
いつでも任務につけるわ。
แอนบี้ ต่อไปแล้วปะ ผมไม่ได้นับด้วยว่าเมื่อกี้ตัวที่เท่าไหร่น่าจะตัวที่7ไหม
なんだか君
นี่ไงมาแล้ว
と同じ匂いがするな。
Seed ไม่แปลกใจเลยนะมาตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้นับ หมดแล้วปะ หมดแล้วโอ้โหไม่มีตัวที่2เลยเหรอ ให้ดีใจหน่อยเถอะ ไม่ <laughs> มีหมดแล้วฮะ ตัวที่7โอเค ไม่แย่ แต่เข้าลึกอยู่นะดีที่มีการันตีหน้าตู้ <laughs> ไม่งั้นเจ็บหนักว่ะ แต่เพชรเราเยอะปะ ไม่เป็นไร นี่ได้มาแล้วเรียบร้อยฮะ Seed ง่ายได้ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่หลุดลึกเอ้ยเข้าลึกอยู่ ถ้าเกิดไม่มีการันตีนี่อาจจะสวยได้นะครับ ต่อไป เรายังเหลือ W Engine ที่เราต้องเปิดต่อนะ W Engine ก็เปิดไป15 โลเท่ากับตู้ตัวละครเมื่อกี้นี้เลยนะ แต่ W Engine นี่จะ ไม่มีการันตีหน้าตู้นะแต่ว่า 75% น่ะ 75% ไม่ออกให้มันรู้ไปอ่ะเอา นี่ล่าสุดก็ของอาจารย์ที่เพิ่งเปิดไป ไม่ใช่15 โลดิ W Engine มันการันตี80 โลนี่หว่า เพราะฉะนั้นผมก็เพิ่งเปิดไปแค่5 โลเองนะตอนนี้ย้ายมาเปิดหน้าฮาวบ้างโอ้โหเสียดายไม่มีวันเดนนี่บูให้รูปก่อนเปิด อันนี้เป็นสูตรนะถ้าเจอวันเดนนี่บูอยู่ที่หน้าร้านเนี่ยเราต้องรูปก่อนครั้งหนึ่งนะครับถึงจะโชคดี ถึงเปิดได้นะ ปะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปที่W Engine ประจำตัวของ Seed กันเลย ที่15 โลครับผม15 โลกับ W Engine ยังไม่มานะครับ ธรรมดาปกตินะ มี A อันเดียวอีกต่างหาก A อันเดียวแบบนี้ผมขอข้าม โอ้โห <laughs> เป็นของบิลลี่ ไอ้ตู้ตัวละครเมื่อกี้ก็บิลลี่ออกมาก่อนคนแรกเนี่ย W Engine ก็เหมือนกันล็อกหรือเปล่าวะ อันนี้ถูกไหมเนี่ย ถูกแหละของ Seed แหละโอเค25 โลไป เฮ้ยเดี๋ยว25 โลมาเลยเหรอ เวอร์ เฮ้ย แต่ W Engine เราไม่มีหน้าตู้ว่ะ มารอลุ้นกันแน่ <laughs> มาเร็วๆแบบนี้มันชอบหลุด rate ว่ะ ของแอนบี้ มาเร็วๆแบบนี้มันชอบหลุด rate ว่ะผมไม่มั่นใจเลย ดูดิ อุ้ยทำไมรอบนี้มันหมุนเร็วแปลกๆ โอ้โห <laughs> กะละเชีย หลุด rate เนี่ย <laughs> โอ้ย ข้ามเลย โอ้ แล้วเป็นของโซเยอร์11ผมมี3ลูกแล้วรู้หรือเปล่าของโซเยอร์11เนี่ย โอ้ มี3ลูกแล้วนะดูเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่1 2 3 <laughs> มี3ลูกแล้ว แต่ยังดีมันหลุดเร็วนะแค่ ไม่ถึง26โลมั้งเอ๊ะไม่ถึง20โลมั้งตอนมันหลุดอะใช่ไหม หรือเปล่าหรือถึงไม่ก็20นิดๆอะ ถือว่า หลุด rate เร็วนะ ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นไปกันต่ออย่างน้อยเราก็มีการันตีหน้าตู้แล้วนะรอบนี้ เหลืออีก4โลหมายถึงเมื่อกี้เปิดไปแล้ว4โล14โลครับ ถ้าหลุดเร็วแบบนี้ก็คุยกันได้นะ ไปหลุดลึกโอ้ยแต่มันก็ 75% ว่ะพูดแล้วก็ <laughs> รู้สึกแย่ป่ะข้ามเลย โหไม่ใช่ของใครทั้งนั้นป่ะ เปิดรัวๆฮะที่24โล24โลนี่มาเลยป่ะโอ้ยังไม่มา มาเร็วๆมันชอบหลุดเลทจริงด้วยว่ะ ถ้าจะมาจริงเนี่ยมันต้องเข้าลึกๆนะมันถึงจะออกหน้าตู้ข้ามเลยแล้วกัน อุ้ยทั้งนิโคทั้งแอนบี้เลยเว้ยโอเค34โลครับ ยังไม่มา นั่นแหละยังไม่มา ลังเอเกียน3อันเลยว่ะรอบนี้ใช้ได้ ข้ามเลยแล้วกันหลังจากหลุดละ โอ้โห ทั้งนิโคทั้งแอนบี้เหมือนเดิมนะเพิ่ม rate ปะเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ไม่ได้นับ ไม่ใช่ไม่ได้นับลืม54แล้วมั้งตอนนี้ ใกล้ละ ใกล้การันตีความจริงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆยังไม่มาครับ ผมว่ารอบนี้เราเข้า soft pity ว่ะ ข้ามเลยมีอันเดียวเองโห ของแอนบี้อีกละแอนบี้เต็มไปหมด เท่าไหร่แล้ว64โล64นี่ต้องมาแล้วนะ ต้องมาแล้ว ยังไม่มาว่ะ <laughs> มันเอาลึกจริงว่ะไอ หน้าตู้เนี่ยข้ามเลยฮะ โอ้โห เป็นของ แพนด้านะฮะ กับนิโค เอามา เอามาเนี่ย 74 โลเนี่ย อันเนี้ย มาแล้ว ไม่มานี่คือโคตรเกลือนะ ตู้อาวุธ มาแล้ว ยังไม่มา <laughs> What เฮ้ย เกลือจัดเลยตู้อาวุธ โอ้โห ดูดิ เอ้ย หรือเมื่อกี้ผมนับผิด เมื่อกี้ 64 หรอ โอ้โห แต่มัน 64 มันก็ควรมาแล้วป่ะ <laughs> ไป รอบสุดท้าย อันนี้ต้องมาแล้ว ถ้าเกิดไม่มานี่คือ ผมจะออกไปนอกห้องตอนนี้นะ แล้วก็จะไปตรวจไตที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด มายัง ต้องมาแล้ว ขอ2อันได้ไหม บ้าบอไม่ให้หรอก2อัน ปัญญาอ่อน <laughs> ขอมากไป อันที่4ใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วย โห ถือว่า W Engine เราเกลือใช้ได้เลยนะ ดีหน่อยมันไปเบาตรงตู้ตัวละคร โอ้ยยังก่อนของนิโค เรียบร้อย <laughs> แล้วเพิ่งสังเกตนะ W Engine ของ Seed นี่เป็นรูปหัวใจด้วย เรียบร้อยฮะ Iron Heart เนี่ย <laughs> หมดแล้วแถมอีกอันนึงไม่ได้หรอโธ่ เรียบร้อยครับ เหลือเท่าไหร่เนี่ย 23,000 149 โล เฮ้ย ก็ไม่แย่สำหรับตู้ต่อไปของออฟฟี่นะ ไม่แย่ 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 อันนี้ก็อีก 32 โลเนี่ย โอ้โห ชิวๆ <laughs> ชิวๆแล้ว แบบนี้ ผมจะเสียดาย ไอ้ W Engine น่ะ
どの値をご指名かしら。
25 โลเมื่อกี้ ถ้าเกิดไม่หลุดเรทนี่คือโคตรเวอร์
君の匂い、僕好きだな。
นี่ไง แต่เดี๋ยวมันเวอร์เกินใช่ไหม ใส่ให้เลยครับ นี่ นี่แหละ เฮ้ย W Engine ประจำตัว เป็นโจมตีรุนแรงไฟฟ้านะ เรียบร้อยครับ
やっほー、君のシードだよ。
เล่น Seed นี่ต้องมีตัวโจมตีรุนแรงอีกตัวอยู่ในทีมด้วยนะ เพราะว่า 2 ตัวนี้มันจะ ให้ buff แก่กันและกันครับผม บังคับเลยนะ <laughs> ก็ ไม่รู้ว่าเอาไปเล่นกับออฟฟี่ได้ไหมนะ ผมก็จะเปิดออฟฟี่มาเล่นด้วยนั่นแหละ
あんたが3。
เรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานนะสำหรับ Zenless Zone Zero ครั้งสุดท้ายก็ 2.0 นะ patch 2 patch เลย patch ที่แล้วผมไม่ได้เปิดนะครับ patch ของอลิสกับยูซุฮะนะข้าม 2 ตัวเพื่อมาเปิด patch นี้นะ เรียกได้ว่าช่วงนี้มีอะไรให้เปิดเยอะแยะเลย วันนี้วันที่ 4 กันยายังเหลือนิเกะอีกนะ <laughs> ที่ผมจะไปเปิด นิเกะนี่เป็นตู้ของกระต่ายนะ เรียกได้ว่าเป็นตู้ดักก่อนที่ Resident Evil จะเข้าชัวร์บอกเลย ออกตู้ดักมาให้คนเปิดอีกแล้วนะนิเกะ <laughs> เดี๋ยวจะเชื่อนะแล้วก็ยังมีเกนชินอีกวันที่ 10 นะ patch 6.0 patch เมืองนอตคาย patch ใหม่แล้ว6. เอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ 6.0 ดิ มันเป็น patch จันทราที่ 1 ลูน่าวันนะเปลี่ยนชื่อ ก็มีเป้าหมายที่จะเปิดอีกแล้วใน patch ลูน่าวันรอเปิดเลยนะแต่เกนชินนี่เรามีไม่เยอะว่ะ ตู้สุดท้ายอาจารย์สเกิร์กเล่นหนักไปศูนย์ทุกอย่างเลยตอนนั้น <laughs> ก็จะพยายามแล้วกันสำหรับ patch ลูน่า1ของ Genshin Impact นะฮะ โอเค เราน่าจะเปิดกันอีกทีในตู้ของออฟฟี่นะ ก็มารอดูกันว่าออฟฟี่เราจะเปิดได้อะไรเท่าไหร่ ออฟฟี่อาจจะเสี่ยงหน่อยเพราะไม่มีหน้าตู้แล้วนะครับ
トルになってくれるの？
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบมากครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไร เอ้ยไม่เป็นคลิปอะไรหรอก อาจจะเป็นคลิปออฟฟี่นี่แหละ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ เย้